เป้ตายแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง ลูกหมดลูกหมด ไอ้เหี้ยตาย
ตายอ่ะ
ผมเกิดแล้วสวัสดีครับคุณน้องโอเคนะ
เอ้า
เห็น
เอียงวะ
อ่าล่ะ
วาร์ปเกินไปตายฟรีอีกนั่นเลย
เอาผมไม่รู้ผมขอโทษได้ไหมล่ะ
จัมโบ้ตายกัน
เป้ตายแล้ว
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ที่ไม่คิดว่ามันจะมีคนมาอ้อมหลังไว้ล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะแค่นี้ แม่งปืนกูไม่มีจะใช้แล้วด้วย แม่งเป็นเพราะใครวะ
ยัง
อะไร
จัมโบ้มีคนวิ่งเข้าหา
ไม่รู้
ซอมบี้เปล่าวะ
เอ้ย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 มีคนยิงผมจัมโบ้
คนคนคน
หลังหลังหลัง
ผมไปยิงหน้าบ้านดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยวาร์ปชิบหาย
ไอ้เหี้ยจัมโบ้พี่พี่
มันวาร์ปมันวาร์ป โอ้
มีเหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
จัมโบ้หลัง หลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายเหรอ
ยังยังยัง ตายสาม โอ้โหโคตรวาร์ปพ่อมึงเถอะ
ได้ยินเสียงปืนไหม
ไอ
อุ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกชุดแล้ว
พี่มาทักทายหรือเปล่า
อยู่บนหินสองตัวจัมโบ้
มันดินไหนอะ
ไอเอสเอสเอสเอง
มาแล้วรู้เลย
ตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง เหี้ยเอ้ย
ไอ้จัมโบ้ซอมบี้ไอ้สัตว์เอ้ยปืนไม่มีลูก
อ้าวลืมไป
ลูกหมดลูกหมด ไอ้เหี้ยตาย
มาวิ่งเหยียดลูกครูนอยู่ มาเหยียบเอาใครแล้ว
สี่เก้าแตกชัวร์
ยันนอบ
ให้ผมไปดักหน้าบ้านไหมล่ะ เอา เอฟ สิบหก มา
มัดเมโลแตกอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย โอ้โหไม่ตายได้ไงอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้ออเดอร์สิบออเดอร์พี่
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมันว้าป่ะโอ้โห
หายเลยหายกดหายไปละ
มาโว้ตาย
แตงไหม
แตกแตกแตก อุ้ยสองตัวว่ะ
บราโว เอา หา
ตายต้องตายต้อง
โอเคไม่ใช่จะน้องตายก็เรียบร้อยแล้วพี่
อ๋ออันนี้จริงตายตัวนึงอีกเดียว เล่นตัวนึงพอวิ่งเข้าไปเจ้าตัวอื่นยิงมาแปะๆโอ้ยดักเสียงกูอยู่เลยไอ้สัส
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
จ่อยิงระยะพอขนเป็นไงอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ย จัดไปอยู่ข้างเตียงผมเลยอยู่ตั้ง นี่ไงนี่ไงไหนคุณนะ
ไม่ว่าชื่ออ๋อนี่ชื่อชื่อละ
นี่อยู่ทางนี่ก็ผมเลยทาง ดับเบิลยู
เกิดได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้
ฮะนี่ผมเกิดอยู่ดิ เฮ้ยนี่ไงแป๊บนี่เลยเลยอยู่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
วิ่งไปไหนหรอ
ว้าติดดินดินดินแตกแตกพี่เจ็บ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 พี่บอกพี่ต้องยิงพี่ต้องยิง
อีล่าเต็กอีล่าเต็ก
พี่เจ็บพี่ตาย
คีนเต็กตายสองตัว มาดูอุ้ยข้างล่างยิงมาเลย
แต่แถวนี้เอ้ยจัมโบ้จัมโบ้แถวพี่มีคนจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
ออกมาอย่างช้าไอ้สัตว์ออกมาอย่างช้าไอ้เหี้ย
จัมโบ้
วิ่งวิ่งหาอยู่
จัมโบ้แถวพี่มีคน
ไอ้เวรตะลุย
หน้าพี่เลย
ไอ้เหี้ยตะลือไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้ว
ตายตายตาย
ไม่พร้อมไม่พร้อมผมไม่พร้อม
โอ้โหมีอีกว่าพี่วัน
ทั้งอารมณ์
เหี้ยสองตัวสองตัวจัมโบ้
หลังผม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดูด้านหลังผมแล้ว
เองแน่แล้วอะ เจ็ดกว่าเอง
แมท
เฮ้ยเห็นแล้วแม่งวาร์ปพี่บอลวิ่งชาร์จพี่บอลสามตัว
อือหือ ยิงก่อนโน้เหรอ
เจ็บหนึ่ง แตกปิ่นกินบนเนินบนเนินมีอีกพี่แป๊บวิ่งมาแล้ว เอ็นอีผม
วาบเอาวาบไป แตกแตกทีเล่แตกเดี๋ยวเขียวแตก
มีเลยในผมในผม
น่าจะอีล่า
นี่แป๊บในผมนี่
นี่อีน่า
ผมเคี้ยวผมเคี้ยวผมยิงอยู่
ไม่วะพี่อาผมเกี้ยวมาผมปลาเกี้ยวนี่
เอ็นอีเอ็นอีเอ็นอีในป่าอีกเนินนึง เฮียหลูผมหมดอ่ะ
มันมันยิงกันเหรอเจ้งนั่นน่ะเจ้งเบือนน่ะ
มันมันมันแต่ว่าเละลางลางลางเนินนั่นนั่นนั่นวิ่งอยู่
ตอนไหน เออพี่ต้องละเอ้ยพี่ต้องยิงอ่ะ พี่ต้องยิงพี่ต้องยิงเออแตก
เฮียเอ้ยยิงปีแป๊บได้ไงเนี่ย
พี่เห็นตัวอื่นต้องไม่เห็นตัวอันดี
มันเออมันมันมันเออมันมีวิ่งอยู่ตัวไอ้เนี่ยยิงในผม
เห็นตัวอื่นตัววิ่งไงเงี้ย
แตกกีฬา จบปีแป๊บเป็นกองเรา กีฬาแตก แล้วจังหวะนี้เลยเป็นกองเรา
โอ้โหจัมโบ้ไม่เคยโกบีไปตั้งตั้งไหนไม่รู้ เออไปก่อนเพื่อนดี
แตกแตกแตกรวมอยู่ เฮ้ยผม
ไอ้เหี้ย
หยัด พี่แป๊บวิ่งไปเอาซบ พี่แป๊บ
มีมีดีบีดีบีดีบีบีดีบี
วิ่งวิ่งวิ่ง
ดีบีนอนอยู่ในพุ่มนอนอยู่ในพุ่ม นั่นนั่นปุ่มนั่นนั่นนั่นพี่บอลปุ่มนั่นแหละปุ่มนั่นแหละปุ่มนั่นแหละพี่เข้ามานี่เข้ามานี่นี่นี่ปุ่มเนี่ยผมปุ่มที่ชื่อผมนี่ปุ่มชื่อผมนี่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 นั่นเลยนั่น
แตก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 
โอเค
ยิงผมจับตายกัน
ครับ
อุ้ย
อือ แตกเขากูบิดแตก
ที่นอนเนียนนี่
มาพบงูแล้ว
อยู่
ไอ้เหี้ย
อยู่ลั่งเบือนเลย เฮ้ยผีแป๊บยิงอ่ะ
มีเลยจัมโบ้ ไอ้เหี้ยพี่ยิงซอมบี้อยู่ ทีเดียวนี่
เอาเหี้ยเอ้ยเย็นเป็นไง
มาเธอ
ประภาคารมีกี่ตัวพี่
ในประภาคารมีสองตัว
ตายมาเถอะ
แล้วก็ด้านนอกมีตัวนึงชุดขาวหัวล้าน
กูก็อีกแล้วนะ
ใครตัวเปล่า
ผม
เอา
เซิร์ชของอยู่
ระวังระวังทางทิศ S E ไอ S W อ่ะมีตัวนึง
อีแป๊บโอ้โหย อยู่ไหนวะ
S W S W
อีแป๊บผมเลยเม่นตัวมันมันการดผมหมดแม็กเลย
ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยเลย
พี่ก็มาให้ผมดิพี่มาปกกับซอมบี้จัด
ตายตายตาย
พี่ดูตัวฝั่ง
เอาพี่วันดูไหมดูไหม ขยันล่อ ไม่เจอเนี่ยมันยิงได้จากเกาะที่เดียวนะ ตรงเนี้ย นี่ไง เฮ้ยเห็นแล้วในพุ่มในพุ่ม นอนอยู่ในพุ่มเลย
ใช่ไหมริมฝั่งมา
เก็บของเราหรือเปล่าหรือ
แตก
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยยิงกูก่อนนะมึงไอ้ใบออด
อ๋อไอ้ไบโออะนะ
ไอ้ สัตว์ ยิงกูก่อน
สงสัยต้องให้
เฮ้ยแล้วเตียงปีแป๊บอยู่ตรงนั้นเลย
สงสัยต้องให้
เออมันยิง
นี่ไงโดนดักแล้ว
บี มันมันยิงบี
เชี่ยเอ้ยผมเจ็บแม่
พี่ว่าได้ยินยังพี่
ตอน
ปีแป๊บรอมานี่รอมานี่รอมานี่
เราปืนนี่พี่เดินตัวหลังอยู่นี่
เฮ้ยนี่ไงยินเลยยินเลยยินเลย แป๊บนึงแป๊บนึง สองตัวสองตัวเอาซอมบี้ตัว
มันยิงบีเลย
แตกแตกไอ้สกายเอ้ยคนตัวคนตัว
มันยังไงเล่นโอเกอร์เลย วีเกิดอะไรอยู่เนี่ยเอ้า ยิงไปเลย
ยิงหน่อย
ไปอาเสียงปืนเลย
เอาพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันอยู่ที่เตียงบีจริง
บน บนยอดประภาคารตัวนึง
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เฮียไม่ตาย
อืม
เอาพี่พี่เป๊ปทุกใครยิง
ไม่รู้ใครแล้ว นอนอยู่กลางโรงเลยลานโรงเลยผีถ้าไปเกาะยิงตัวนุ้ย นุ้ย
ตายตายตายตัวนี้ตาย
อย่างเลยอย่างเลยสาเรือนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยบนปลาคานยิงเอ้าอยู่ดีมันก็ตายใครยิงพี่กิตยิงไหม
เอ็กซ์กับตัวตายผมยิงผมยิง
พี่ต้นยิงพี่ต้นยิง
เออสวยเออ
บนยอดประภาคาร
เหี้ยเอ้ยมันยิงผมพอดีเลย ช่วยชีวิตไว้ เอาไปเลยร้อยคะแนน
จะหมด
จังหวะมันโดด
<laughs> ยังเนี่ยผมมา
จังหวะมันโดดพอดีอ่ะ
ตายตาย อุ้ยมีสองตัวเลยโอ้โหมีสองตัวว่ะ
เอ็น อี อ่ะ เอ็น อี ของไอ้นั่นอ่ะหน้าอะไรวะหน้าชาโดว์อ่ะ นั่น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 
ใช่
อ่า
เฮ้ยเหี้ยละ
นั่นแหละผมบอกแล้วว่าอยู่ใกล้
ตายตายบาบา
พวกมีคนวิ่งเข้าไป
ถึงข้าทางนี้
ซี ดับเบิลยู ทางผมเหรอ
ๆอ่าใช่
ไม่แป๊บตายตรงนี้เกี่ยว
ตกประตูศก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 ประกัน
ด้านหน้าด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยตัวหนึ่ง เห็นไหม
เอาเนี่ยเล่นเลย
มีเลยอย่าเสื้อดำ นอนอยู่จังบ่
อืม
ยิงไม่จัน เห็นบ่ดี
เยี่ยม
มันให้ไปไหนหมดเดียววะ พี่เป๊บกางเกงส้มใช่ไหม มันเดี๋ยว
มันกระโดดนี่เห็นบีมันกระโดดนี่เห็นบีอยู่เลยมาตอนนี้
เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวเย็น
กระโดดเออเห็นคนเห็นคนเห็นคน
ผม ผมกาวลั่งมันอยู่ ในตรงนี้แป๊บ
ต้องตัวต้องนี่นาบีนี่ นั่นนั่นนี่นี่เอ๊ะมองอยู่บีมามองอยู่บีมาเห็นบียัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
เห็นตัวหนึ่งกัน
ใครจะแม่นมาขอว่าพี่ละ เออวับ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 
โอ้โหซอมบี้นี่กระชาด โอ้โห โอ้โหถูกยิงไอ้เหี้ยเอ้ยยิงซอมบี้เดี๋ยวมานั่นมาชวนผมเดี๋ยว
อ้ายวับจังพี่จำได้ไม่ได้เลย
โอ้ยถูกยิงฆ่ากัน โอ้ยต้องชวนมาเลย
เออวับ ผมวับออกไปมันยิงยัง เอาหินก่อนตายพอดี
มันให้หาชาติผมกันเรื่อยเฉื่อจัด อ๋อเห็นแล้ว
ยอดสุดหลังคากลางอะเห็นไหม
ผมยืด
เออ